สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะฟิลก็ได้เดินทางมาถึงที่ตำบลโคกสลุงค่ะ แล้วก่อนที่ฟิลจะเข้าตำบลโคกสลุงนะคะ ฟิลก็ได้แวะคาเฟ่บรรยากาศน่ารักน่ารักค่ะ ที่คาเฟ่ตองอูค่ะ
ตองอูคาเฟ่เป็นพื้นที่ท้องนา ตั้งอยู่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ถนนเส้นสระบุรี หล่มสัก หมายเลขสองหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้กับตำบลโคกสลุง และพื้นที่ด้านหลังติดภูเขา ทำให้เนรมิตทะเลที่นี่ ออกมาได้บรรยากาศใกล้เคียงกับทะเลจริง ช่วยให้คาเฟ่ที่ธรรมดา ดูไม่ธรรมดาขึ้นมาทันทีค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมคะ ได้ข่าวว่าคาเฟ่เนี้ยคนเยอะมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะฟิลก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ทางร้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ผมชื่อนายกิตเมธ เชียวม่วงครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ร้านตองอูครับผม
โอ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่นี่บรรยากาศสวยครับ ทุกคนที่มาที่เนี่ยก็คือจะมาถ่ายรูปครับ ชอบถ่ายรูป ชอบวิวอากาศที่นี่
อ๋อค่ะโอ้ยแล้ววันหนึ่งนี่คนเยอะเลยไหมคะเนี่ย
ครับผม คนเยอะครับ ปกติคนเยอะ เพราะว่าถนนที่นี่มันเป็นแบบขาไปเที่ยว เอ่อ
อ๋อทางเพชรบูรณ์อ๋อ
เอ่อใช่ครับใช่ เป็นถนนหล่มสักที่นี่อะครับใช่
ใช่เป็นลมสักแล้วเป็นถนนหลักด้วยก็เลยทำให้
ใช่ครับ ก็จะเป็น
คนผ่านสัญจรเยอะ
คนก็จะไปเที่ยวกันช่วงหน้าหนาว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะ จะเยอะที่สุดก็คือเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เนี่ยพนักงานเสิร์ฟก็จะมีน้อยครับ ประมาณสัก ห้า คน ห้า คน อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะบริการลูกค้าเต็มที่
อ๋อค่ะ
บริกะ หมายถึงว่าบริการจากหัวใจเลยอะครับ <chuckles>
โอ้ยเนี่ยค่ะนี่คือหัวใจสำคัญของพนักงานเลยใช่ค่ะแล้ววันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างคะเนี่ยที่แนะนำ
ใช่ครับใช่ เอ่อวันนี้ที่โอ๊ตเอาเมนูมานะครับ ก็จะมีนี่เลยครับ ผัดฉ่าทะเล
อุ๊ยผัดฉ่าทะเลค่ะ
จะเป็นเมนูหลักที่ลูกค้าชอบ ชอบซื้อไปทาน หรือว่าบางทีกินไม่หมดก็เอากลับใส่กล่องไปกินที่บ้าน อย่างเงี้ยครับทางเราจะใส่กล่อง
อืมค่ะ
เราจะไม่ได้ใส่กล่องโฟมธรรมดานะ เราจะใส่กล่องโฟมแบบเป็นกล่องโฟมแก้ว
อืม
ๆ อะครับ
อ๋อโอ๊ยมีราคาขึ้นมาหน่อย
มีราคาขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะไรอย่างงี้ ใช่ครับ ส่วนนี้จะเป็นสลัดกุ้งทอดครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เออ ทางเราเนี่ยให้เขาทอดกุ้งเนี่ย อย่างน้อยคือต้องกรอบ
ต้องกรอบอ๋อต้องกรอบ
และนุ่มข้างใน ใช่ครับ ใช่
อ๋อค่ะ
เราทำสดทุกวัน คือลูกค้าสั่งบิลมา
อ๋อ
สมมุติสั่งมา สาม บิล
ค่ะ
มี มีสลัดกุ้งทอด สาม บิล
ค่ะ
เราเลือกทำทีละจานเราจะไม่ทำพร้อมกัน
อ๋อเลย อ๋อค่ะ
ครับกุ้งก็คือเราก็ทอดทีละ สี่ ตัวไปเรื่อย ๆ ใช่เราไม่กลัวว่าเปลืองน้ำมัน
อืมค่ะ
แต่เรากลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้ความสุขในการกินกุ้งของเรา
อ๋อใช่ค่ะใช่
ครับ ส่วนอันนี้จะเป็น
ผัดไทย
ผัดไทยห่อไข่
อ๋อผัดไทยห่อไข่ใส่กุ้ง
ใช่ครับ ให้ลูกค้าไปดูเอาเองว่าข้างในมันคืออะไร แต่ทีเนี้ยผมผ่าออกมาก่อน
โอ้โฮ
เพื่อให้ ให้ได้ดูกันว่าข้างในอะมันมีมัด วัตถุดิบอะไรบ้างใช่
เหนียว
อันนี้จะเป็นราดหน้าทะเลครับ
ค่ะ
กลิ่นมันจะหอมมาก เวลาผมเสิร์ฟกัน อย่างเงี้ย อุ๊ย น้ำลายแตก
อืม
เวลาออกมาใหม่ ๆ ก็อยากกินครับ
อ๋อ
อยากลอง
ใช่ค่ะ อุ๊ยราดหน้าทะเลก็เหมือนยกทะเลมาอยู่ตรงหน้าเนี่ยเหมือนตองอูเนี่ยค่ะเหมือนเราอยู่กับบรรยากาศเราอยู่อุ๊ยเราอยู่ไหนเนี่ยพัทยาหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่
อุ๊ย
บางคนเขาถามว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมสีถึงเป็นแบบนี้ปกติเรา
ค่ะ
เราใส่สารเขาลงไปข้างใน แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่อันตรายนะครับ
อ๋อ
เด็กสามารถเล่นได้
ค่ะ อุ๊ย น่ากินมากเลยค่ะ นั้นเดี๋ยวขอลองกินสลัดกุ้งเลยดีกว่าเนาะ
ได้เลยครับ
อืม อุ๊ยเขาบอกว่า
บอกเลยว่า สลัดของเราเนี่ยครับ เป็นสูตรแค่ของทางร้านอย่างเดียวใช่ครับ
อืม
ข้าง แล้วก็ เราก็จะมีเอ่อสลัดงาเข้าไปด้วย
ลองตรงนี้ก่อน
แต่เราขออุบไว้ก่อนว่าวัตถุดิบเนี้ย การทำสลัดมันคืออะไร
อุ๊ย แต่ดูน้ำสลัดน้ำสลัด
อยากให้ลองมากิน
ลองน้ำสลัด อืม ผู้ชมคะ ดู อืม กุ้งเต็มปากมากเลยค่ะ พูดไม่ได้
<chuckles> กุ้งตัวใหญ่ ใช่ไหมครับ
อืมกุ้งตัวใหญ่ น้ำสลัดนี่ต้องมีสูตรเด็ดแน่เลย
สูตรเด็ดแน่นอนครับที่นี่ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาชิมเอง อันนี้เราอุบไว้ก่อน
อืม
อา
ค่ะ แล้วกุ้งเนาะ
ได้ครับ ได้ อันนี้ก็ได้ครับ
อืม ดูสิคะ อันนี้เราขอเจาะตรงกลางเลยดีกว่าคุณผู้ชม เมื่อกี้เรากินกุ้งไปแล้ว เรา นี่เราลองชิมนี้ดีกว่า คำเดียวหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองนะ อืม อืม
ไหมครับเหนียวไหมครับเหนียวหนึบที่เส้น
อร่อยมากเลยอะ เหนียวมากเลยค่ะ เส้นนี่ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ
นี่ไม่ได้หิวนะ แต่อร่อย อร่อยจริงๆ
<chuckles>
คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลย ถ้าแวะผ่านมาทางเส้นเพชรบูรณ์นี่อย่าลืมตองอู อาหารสุดยอดเลยคุณผู้ชม ขอกินก่อน
เราทำอาหารโดยที่เราไม่กลัวเราจะขาดทุนนะครับ แต่ว่าเราอยากให้กำไรอะให้กับลูกค้าไปด้วยให้ลูกค้ากินอิ่มแล้วนอนหลับสบาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เอาไหม
อา เอาเลยครับ เอาเลย ผมกินอิ่มแล้ว
<laughs> นี่อร่อยมากเลยอะ อยากเห็นหน้าคนทำเลยอะ
ไอ้ส่วนผสมในการทอดไข่ของเราเนี่ย เราใช้เนยทอดนะครับ มันจะไม่ติดกระทะ ใช่ เราไม่ใช้น้ำมันเลย
อืม อืม สุดยอด เยี่ยม ยังไม่หมดเลยมีสองจาน ยังไม่หมดเลยมีสองจาน อุ๊ย สองจานนี้อร่อยแล้ว
ได้ครับ
เดี๋ยวลอง อืม
เป็นไงครับ?
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นผัดฉ่าทะเลครับ อย่างปลาหมึก กุ้งเนี่ยเราสดทุกวัน ใหม่ทุกวันครับ
อืม สุดยอดเลยค่ะ เอาจานนั้นมาดีกว่า
อา ครับ ได้
ได้นะคะ
ครับ
ผัดไทย อืม
อันนี้เป็นราดหน้าทะเล
ยิ่ง เออ ราดหน้าผัดไทย อ๋อ ขอโทษทีค่ะ
<laughs>
ราดหน้าทะเล เหมือนยกทะเลมาวางไว้ข้างหน้าเลยอะ
อืม
อืม แล้วอาหารพวกนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาย่อมเยาครับ ทุกคนจับต้องได้ครับ อย่างสลัดกุ้งทอดนี่ก็ หนึ่งร้อย บาท
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท ใช่ครับ อย่างผัดไทยห่อไข่ก็ หนึ่งร้อย บาทครับ ผัดไทยห่อไข่ หนึ่งร้อย
อืม ค่ะ
ครับ ส่วนราดหน้าทะเลนี่จะ เก้าสิบ บาท
เก้าสิบบาท
ใช่ครับ เป็นราดหน้า เราได้ราดหน้าทะเลใหญ่ ๆ พูน ๆ ไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ผัดฉ่าทะเลก็รู้สึกว่าจะประมาณ ร้อยแปดสิบครับร้อยแปดสิบใช่
ร้อยแปดสิบโอ้ย คุณผู้ชมคะ ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยามากเลยค่ะ เอ้ย เดี๋ยวถามนิดนึง รับคนละครึ่งหรือเปล่า
รับครับ ที่นี่มีรับคนละครึ่งด้วย
อุ้ยคุณผู้ชมคะ ผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะ คนละครึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้ค่ะ ขอโทษทีนะคะ อยากทราบว่าไอเดียร้านอาหารคาเฟ่แบบนี้นี่แนวคิดมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อ เนื่อง เนื่องจากตอนแรกนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยทำธุรกิจอยู่ที่นี่ครับ แล้วเขาก็เลยเล็งเห็นพื้นที่แถวนี้ เพราะมันเป็นทางผ่านพอดีแบบถนนหล่มสัก อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนจะต้องมาทางนี้พอดี มากันบ่อยก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยทำเป็น เอ่อ ตองอูคาเฟที่นี่ ตอนแรกก็จะมีแค่คาเฟนี่ก่อน เป็นร้านอาหารนี่ก่อนครับ
อืม
เป็นร้านอาหารตองอูก่อน
ค่ะ
ทีนี้พอมาเรื่อย ๆ ก็จะเกิดทะเลข้างหลัง
อ๋อทะเลด้านหลัง
เป็นทะเลน้ำจืดแห่งแรกเลยนะครับของลพบุรี
อ๋อของลพบุรีเลย
ใช่เนื่องจากที่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยชอบในการ feel ทะเลเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว เขาก็เลยจัดให้เป็นแบบ
ค่ะ
feel ทะเล ถ้าเรามองไปทางนู้นก็จะเป็นริมชายหาดครับ
อุ๊ยอ๋อริมชายหาดอยู่ด้านนู้น
ใช่ เราใช่ครับเรายกทุกอย่างมาไว้ที่นี่หมดเลย ไม่ต้องไปถึงไกล ๆ
อ๋อ
มามาลพบุรีเราก็เจอทะเลเหมือนกัน สามารถเล่นได้ แล้วทางเรามีให้เช่าของถ่ายรูปด้วยนะครับที่เกี่ยวกับทะเล
อ๋อไอ้พื้นที่ตรงนั้นนี่ทำอะไรเหรอคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เราเรียกว่าเป็น resort ครับ
อ๋อ
เป็นหลัง ๆ เนี่ย สาม หลังที่เรา เราจะเรียกกันว่าเป็นกระท่อมครับ กระท่อมทั้ง สาม หลังนี้ แต่ว่าข้างในเราติดแอร์นะครับ
อ๋อติดแอร์
ติดแอร์ ใช่ เราจะทำให้เหมือนแบบ feel รี feel แบบเป็นกระท่อมหลัง
โฮมสเตย์รีสอร์ทเงี้ยใช่ไหมคะ
ๆใช่ ใช่ครับ สาม หลังที่เราเห็นอยู่นั่น ก็คือหลังละ หนึ่งพัน บาทต่อคืนครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีอาหารเช้า มีกาแฟสดให้ด้วยตอนเช้าครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนหลังต่อมาจะเป็นหลังกระจกฝั่งนู้นครับ เราทั้งหมดจะ จะมีห้องเดียว ห้องนั้นน่ะคืนละ สองพัน
คุณผู้ชมคะถ้าใครสนใจนี่สามารถแวะเข้ามาเที่ยวคาเฟ่ตองอูได้เลยนะคะถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ครบครบครันครบเครื่องเลยค่ะเพราะว่ามีทั้งมีทั้งคาเฟ่ทั้งที่พักทั้งอาหารอาหารก็ดีค่ะคุณผู้ชมยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมแวะเข้ามาเที่ยวที่ตองอูนะคะให้น้องเขาฝากร้านดีกว่าฝากที่ตองอูเลยเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ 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 ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวตองอูกันเยอะ ๆ นะครับ ถ้าไม่มีพวก เอ่อ พี่ ๆ น้อง ๆ ทั้งหลายมาเที่ยวตองอู ก็จะไม่มีพวกผมอยู่ทุกวันนี้ครับ ตองอูอยู่ได้ พวกผมก็อยู่ได้ครับผม น่ารัก <chuckles>
อืมอืมโอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมบรรยากาศคาเฟ่ตองอูแห่งนี้สวยงามไหมคะแต่เดี๋ยวเราไปดูวิถีชุมชนต่อที่บ้านโคกสลุงกันดีกว่าค่ะ
<chuckles>